สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ BLJourney Channel นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงแรม Balcony Courtyard นะคะศรีราชา จังหวัดชลบุรีนั่นเอง เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูห้องกัน ซึ่งห้องที่วันนี้เราพักนะคะ จะเป็นห้อง Superior Two Bedroom นะคะ ซึ่งเรามองว่ามันเหมาะสำหรับแบบครอบครัวที่มีสมาชิกเยอะๆ มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเข้ามาดูในห้องกันนะคะตะดาเร็ว เปิดกันเลย
อืม
เข้ามาปุ๊บ อ่ะ present ครัวก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนของครัวขนาดแบบกระทัดรัด ซึ่งมีอุปกรณ์ครบนะสำหรับเรา ก็อันนี้มีไมโครเวฟใช่ไหมคะ แล้วก็จะมี ถ้าเกิดใครอยากจะทำอาหารก็จะมีเตา
มี เตามีกระทะมีเตาหลิวครบเลย
แล้วก็มี ใช่กระทะอยู่นี่
ใช่
นี่กระทะตะหลิว แล้วก็จะมีจานชาม
จานชามช้อนส้อม
ใช่ อันนี้คือส่วนหนึ่งคือใช้ไปแล้ว แล้วก็จะมีช้อนส้อม มีแก้วกาแฟอยู่ตรงนี้ให้นะคะ อันนี้รู้สึกจะไม่มีอะไร อุ้ย <laughs> เออ นั่นแหละ แล้วก็มีอ่างล้างจาน ซึ่งขนาดแบบขนาดใช้ได้อะบางที่จะเป็นแบบหลุมเล็กๆอะไรเงี้ย อันนี้คือแบบเป็นหลุมที่สามารถใช้งานได้จริง ซึ่งเราก็ใช้งานได้จริง เช่นกัน เพราะว่าเราอะไปซื้ออาหารมาจากข้างนอกสั่งอาหาร
สั่งอาหารมาเออใช่
จาก LINE MAN นะคะ แล้วก็มาทานมาอุ่นกันในนี้ แล้วก็แบบส่วนน้องบูแล้วก็พกอาหารมาเองจากบ้านซึ่งเป็นอาหารที่ทำเองใช่ไหมก็มาอุ่นในไมโครเวฟนี้ได้เลย คือแบบรู้สึกว่าสะดวกมากๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีตู้บางตู้มันก็จะไม่มีของอะถ้าเกิดสมมติใครที่แบบ เอาพวกของห้องของแห้งมา แล้วก็จะจัดของใส่เข้าตู้ได้โดยที่ไม่ต้องเกะกะนะคะ อย่างตรงนี้ก็เป็นตู้เหมือนกัน ก็สามารถวางของแบบคือใส่ของได้อะไรเงี้ยทำให้แบบห้องดูไม่รกเนาะ แล้วก็มุมนี้มุมนี้มามุมนี้ก่อนเดี๋ยวก่อนไปห้องเดี๋ยวค่อยไปห้องนอน อันนี้ก็จะมีตู้เย็นนะคะ
ตู้เย็น
ซึ่งตู้เย็นอันนี้ก็จะเป็นตู้เย็นแบบ ตู้เย็นจริงๆเหมือนตู้เย็นบ้าน
ตู้ใหญ่ตู้แบบ
ซึ่งเรา
มันเหมาะอะ
พกนมมาไงแล้วก็เอาแช่พวกแบบไอซ์แพ็คไว้ที่นี่ได้เก็บนมเก็บอะไรอย่างเงี้ยได้
ฟรีซได้
แล้วก็แบบเย็นจริง ได้ดื่มน้ำเย็นๆ อันนี้ก็จะเป็นตู้เปล่าเช่นกัน ก็จะเป็นเคาน์เตอร์แบบเล็กๆ แล้วก็แบบใส่ของเวลาแบบเนาะเนี่ยกระเป๋ามากมาย เก็บยัดใส่เข้าตู้ให้หมดเลย ส่วนตรงนี้ก็เป็นตู้ เอ้ยเป็นตู้ เป็นโต๊ะทานข้าวนะคะสำหรับ4คน ก็ใช้งานจริงเช่นกัน ก็ได้วางของได้แบบโอเคพอดีอะไรอย่างนี้ แล้วก็เดี๋ยวมาดูห้องนอนกัน
อืม
ห้องนอนทั้ง2ห้องขนาดจะเท่ากันเลยเนาะ แต่ห้องหนึ่งจะมีโทรทัศน์ห้องหนึ่งไม่มี แล้วก็ ห้องเนี้ยจะเป็นเตียงเขาเรียกเตียงอะไร เตียงเดี่ยว
เตียงเดี่ยวสองเตียง
ใช่ จะเป็นเตียงเดี่ยว2เตียง นี่จะเป็นเตียงเดี่ยว
อ่า
แล้วก็ทางโรงแรมเขาก็จะป
สวมฟูกทีู่พื้นไว้อีกฟึบ
ฟูกให้ใช่ ก็คือห้องนั้นอีกห้องนึงก็จะเป็นเหมือนกัน
อ่า
แล้วก็ในห้องนอนก็จะมีตู้เสื้อผ้าอีก2ตู้
ใช่
ซึ่ง เป็นคนชอบตู้เยอะเพราะว่าการมีตู้เยอะมันก็ทำให้เราแบบเก็บของได้แบบไม่รกไม่รกหูรกตานะคะ
อ่ะดูวิวดูวิวอันนี้
ดูวิวมา
จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรชั้น8
ใช่วิว
ตึกหนึ่งอันนี้ตึกหนึ่งวิวสระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำของแสบตา นี่ค่ะ ก็จะเป็นวิวสระว่ายน้ำเห็นวิวกัน
อ่า
ก็มีเด็กๆมาเล่นน้ำกันเยอะแยะเลยเนาะ
อ่า
ม่านดีนะ เพราะว่าม่านอะ
กองแสงปิด
ปิดสนิท
มืดสบาย
ไม่ แสบตา แล้วก็อันนี้เป็นห้องน้ำห้องน้ำทั้งสองห้องเป็นห้องน้ำที่มี bathtub
อ่างอาบน้ำดีเลยเด็กชอบมาก
ใช่มีอ่างอาบน้ำหมด อันนี้ยังมีซากอารยธรรมกำลังปล่อยน้ำอยู่ก็มีในส่วนของทาง
อ่า
bathtub นะคะ แล้วก็ส่วนของทาง rain shower ด้วย แล้วก็อ่างก็เป็นอ่างแบบขนาดกระทัดรัด แต่จริงๆก็จะมีแบบอุปกรณ์ครบนะ แล้วก็จะมีพวก ไดร์เป่าผม ผ้าเช็ดตัวเนาะก็คือแบบมีครบครันเลย แล้วก็ชอบพื้นที่เป็นแบบเนี้ย พื้นแบบว่ารู้สึกเหยียบไปแล้วมันไม่เหนียวเท้าอ่ะ เออ ส่วนห้องนี้อุ้ยนั่งสวยๆลูก ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้อง living room นะคะ ก็จะมีใช่ก็จะมีโทรทัศน์มีโซฟาใช่
มีโซฟา อ่า
เออ แล้วก็
แล้วก็เนี่ยแอร์แต่ละจุดเขาจะแยกเป็นตัวตัวกันไปหมดเลย
แอร์มีทั้งหมด 4 ตัว
สี่ตัวใช่
ก็คือในห้องนอน 2 ตัว แล้วก็ในส่วนของครัวเมื่อกี้ แล้วก็ตรงส่วนของ living room
ใช่
ใช่
ก็ดีแบบอาจจะปิดเป็นโซนได้อะไรอย่างนี้
ส่วนห้องนี้ก็คือขนาดไซส์เท่ากับห้องนู้นเลย แต่ว่าเตียงก็คือจะเป็นเตียงคู่
อ่าเตียงใหญ่หนึ่งเตียงแล้วเราก็เสริมอีกหนึ่งปึ๊บ
เนาะ ใช่ ใช่
ไม่ต้องสืบว่าใครนอนข้างล่าง
ปลานั่นเอง <laughs> เออแล้วก็ห้องน้ำก็จะเหมือนกัน
เหมือนกัน
เหมือนกันเลยก็คือขนาดเดียวกันมี bathtub แต่ห้องน้ำฝั่งเนี้ย ก็จะแบบมีหน้าต่างนิดนึง แต่ว่าหน้าต่างก็คือไม่ได้สามารถออกไปได้นะ
อ่า
ก็แบบเหมือนทำให้รู้สึกว่าโปร่งเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย มีแสง
มีแสง
ใช
แล้วก็ตัวสุขภัณฑ์ก็จะเป็นสุขภัณฑ์แบบสไตล์ญี่ปุ่น
่ อ่าใช่ เขาจะมีนี่ลืม present ใช่ไหมก็จะมีปุ่มต่างๆนานา ปุ่มล้างก้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ ก็จะเป็นแบบนั้น ก็ใช้จริง <laughs> ใช้ได้จริง ซึ่งเจเบลล่ากับลัลลาเบลชอบมาก โอเค แล้วก็สำหรับ Balcony Courtyard นะคะ ก็รู้สึกว่าจะเหมาะเนาะ อย่างตัวห้อง type นี้นะ ก็เป็นห้องที่รู้สึกว่าก็จะเหมาะกับบ้านที่แบบมีลูกมากกว่า 1 คนขึ้นไปเนาะ แบบพอจะมีพื้นที่ให้เด็กแบบได้วิ่งเล่นบ้างอะไรเงี้ย คือคราวที่แล้วเราก็เคยมาแบบหนึ่งห้องนอน
ใช่
อันนั้นก็คือในส่วนของ living room อ่ะ ก็จะใหญ่กว่านี้หน่อยนึง ก็ มันก็คือแบบมีพื้นที่มี space ให้เด็กได้วิ่งเล่น แล้วก็ในตัวโรงแรมเองอ่ะ ก็มี space มากมายเช่นกัน
ให้เด็กเล่นใช่
มีทั้งสนามหญ้า มี harborland มี game zone มี game room ใช่ไหม แล้วก็มี
ใช่ มีเลาส์มีห้องกิจกรรมเด็ก
ส่วนของ มีเลาส์แล้วผู้ใหญ่ แล้วก็เหมือนมีห้องกิจกรรมสำหรับเด็กให้เด็กเข้าไปทำ
อ่า ใช่
แต่ก่อนสมัยนู้นไปทำอาหาร ตอนนี้มีพวกระบายสี
เออ มีระบายสีมีพับกระดาษมีการ์ตูนให้ดูอะไรอย่างงี้อ่า
ใช่ ใช่แล้วก็คือเป็นโรงแรมหนึ่งที่แบบเหมาะสำหรับครอบครัวมากๆเลยนะคะ
ใช่
ถ้าเกิดสมมุติว่าใครจะแบบผ่านมาทางแถวชลบุรี พัทยาศรีราชาก็ ฝากโรงแรม Balcony Courtyard นะคะ ไว้เป็นตัวเลือกนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย